สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือโคตรข่าวขำบวก5ครับกับซูเปอร์เต้สุภชนกลิ่นสุวรรณครับแหมวันนี้มาธีมซูเปอร์ฮีโร่เลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเป็นไหมครับตอนเด็กเนี่ยชอบมีของหรือผลิตภัณฑ์อะไรที่ออกแนวแบบซูเปอร์ฮีโร่นิดนึงนะจะมีนาฬิกาซูเปอร์แมนอาจจะมีโปสเตอร์แบทแมนแปะอยู่อะไรเงี้ยนะฮะว่ากันไปหรือบางคนชอบเป็นอุลตร้าแมนก็ตามแต่นะครับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวครับของนาฬิกาปลุกครับที่เป็นนาฬิกาปลุกแบบยอดมนุษย์ครับแต่รุ่นนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา เรื่องของเรื่องคือคุณพ่อคนนี้ครับเขามีลูกอยู่2คนครับไอ้คนเล็กนั้นชอบยอดมนุษย์เป็นชีวิตจิตใจนะครับแล้วก็เล่นด้วยอย่างสนุกสนานแต่ลูกคนโตก้าวเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะครับเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องนอนครับวัยรุ่นนั้นมีคุณสมบัติครับคือชอบนอนนะครับแต่ว่าไม่ค่อยจะนอนไม่เข้าใจเป็นอะไรเหมือนกันนะนอนดึกดื่นตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตื่นอีกทีนู่นนะฮะตอนสายเกือบเพลไปแล้วคุณพ่อคนนี้ก็เลยทำตัวเป็นนาฬิกาปลุกซุปเปอร์ฮีโร่ครับ ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับที่คุณพ่อคนนี้ไม่ถอดหน้ากากครับไม่งั้นเนี่ยคงจะอายคนไปทั้งปฐพีเลยทีเดียวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นแมวเหมือนกันครับเพราะว่าคนนี้เขาบอกเลยเขาชื่อว่า Spider Cat ต้องไปดูครับ แมวที่วิ่งไล่ laser pointer ได้เป็นเรื่องธรรมดาครับโอ้โหนำเสนอกันไปเยอะแยะเฟือแล้วแต่ดูตัวนี้ให้ดีครับวิ่งซ้ายวิ่งขวาไม่พอครับมันวิ่งขึ้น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 กำแพงโอ้มันปีนขึ้นไปได้ไงเนี่ย โอ้โห ให้ดูภาพช้าตอนขึ้นอีกทีครับปั๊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 บโอ้โหมีค้างไว้ด้วยไม่น่าเชื่อ ยังดีนะครับที่แมวตัวนี้เป็นแมวเพศผู้อาจจะเรียกเขาว่าเป็น cat Spiderman หรือว่า Spider Cat Man ก็ได้นะครับแต่นี่ถ้าเกิดว่าเป็นแมวตัวเมียไปกันใหญ่ต้องเป็น Spider Cat Woman หรือ Cat Woman Spider เอางงกันใหญ่แล้วทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวก5ครับผมเต้สุภจนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ปีนไม่ขึ้น อ้วน